สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้ไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้าณวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะครับผมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ไป อากาศ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะครับจำเป็นต้องกู้แล้วนะครับผมเพราะว่าเลยวันมาสองวันแล้วนะครับ ก็ลงน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าหนาวมาก นะครับต้องใช้ระยะเวลา นี่ครับผมก็มีเวทงเวทีนะครับ โอ้โห มาน้อยนะครับตอนนี้ก็มีเวทีตั้งงานตรุษจีนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ติดเปล่า ติดเปล่า นี่ครับก็ค้นหาปลาเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นเบ็ดนะครับ เกี่ยวเบ็ด อ่าลูกแรกของเราก็ลงจอดพอดีครับ นะครับลูกแรกก็ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เจอพวก ในหมู่บ้านนะครับลงเบ็ด
มาหยิบถุงอันนั้นมางี้
นะครับพี่แถวบ้านเขาก็กำลังเกี่ยวเบ็ดนะครับผม นี่ครับลูกแรกลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ไอ้เหี้ยตรงนี้กดน้ำไม่ไหลกวาง
นะครับลูกที่หนึ่งนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่มาดูกันครับมีตัวไหมเอ่ย นะครับลูกแรกนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยจ้า
อ่า
พอน้ำ เย็นนะครับน้ำเย็นมาก
เดี๋ยว
มีตัวนิดหน่อยนะครับลูกแรก โอเค ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม นะครับทำการใส่อาหารลูกแรกก่อนนะครับผม ก่อนเราจะไปลูกที่สองนะครับ ใส่อาหารลงต่อ
ที่ใส่อาหารก็เดี๋ยว มันไม่ได้
ครับลูกที่สองนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า ก็ทำการไหลเรือมานะครับ ก็อยู่ห่างกันแค่ร้อยกว่าเมตรนะครับผม สำหรับลูกที่สอง มาดูกันครับมีตัวไหมเอ่ย มาแล้ว ขึ้นแล้วครับลูกที่สอง
ทั้งหมดหัวให้ เราต้องย้ายตรงนี้
ลูกที่สองก็พอได้นะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับผม โอเคทำการลงแล้วก็ ไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม ใส่อาหารลงต่อเลยครับ นะครับกำลัง ลงลูกที่สองอยู่นะครับใส่อาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำปลากันก่อนนะครับ อ่าจะไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม โอเคจ้าไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม ไปจ้า โอเคครับลูกที่สามลงจอดจ้า ที่สามนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า ทำการปลดหลักก่อนนะครับ ลูกที่สามนะครับจะหมานไม่หมานเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกที่สาม มีตัวไหมเอ่ย
กดเข้าไปกัดแน่
กดเข้าไปทะลวงง้าอีกแล้วครับผม เกินวันสองวันนะครับชุดนี้ เพราะว่าลงน้ำไม่ได้หนาวครับ พอได้เลยครับลูกที่สามเหยื่อยังเหลืออยู่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวทำการใส่อาหารและลงต่อนะครับลูกที่สาม
เอาใหม่เอาใหม่ลองดู
ไป
เริ่มจะ
ทำการใส่อาหารลูกที่สามก่อนนะครับผม
เหลือกี่ลูกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สี่นะครับ จ้าไปต่อกับลูกที่สี่นะครับผม ตามลูกเอาเรื่องนะครับวันนี้ตัวใหญ่ๆมงๆงั้นเลย ไป ลูกที่สี่เตรียมตัวลงจอดอีกแล้วจ้า เราก็จะทิ้งระยะห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ ลงจอดจ้า ลูกที่สี่นะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า ทำการปลดหลักเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันครับลูกที่สี่จะหมานไหมเอ่ย อะไรจ้าลูกที่สี่ขึ้นแล้วครับผม ลูกที่สี่นะครับ มีตัวไม่เท่าไหร่นะครับผม โอเค ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อนะครับ ทำการใส่อาหารลูกที่สี่ต่อก่อนนะครับผม ก็ทำการมัดปากเหมือนเดิมนะครับลงไปปักหลักเหมือนเดิม เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่ห้าครับผม
มาเอานั่นมา
โอเคครับไปต่อกันลูกที่ห้านะจ๊ะไป เอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่อง ไม่มีที่จะนั่งแล้วครับผม ข้างหลังก็ตุ้มสองลูกนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับลูกที่ห้าจะหมานไม่หมานครับ ที่เหลือก็ที่กู้มาก็พอได้นะครับ แต่ละลูกไม่มากไม่มายนะครับผม ไป ลูกที่ห้าลงจอดจ้า ครับลูกที่ห้านะครับผม กำลังทำการปลดหลักอยู่นะครับ
ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่
น้ำ
จะไปหาลงที่ไหนเนี่ย
ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็ เย็นมากอากาศน้ำก็เย็น
ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่
ก็พอได้พอได้เสียงดีดก็โอเค ไม่มากไม่หมายแต่ก็พอได้ครับ ครับลูกที่ห้านะครับมาแล้ว
โอ้ยเหนื่อย <laughs> เออ
ก็พอได้นะครับ โอเคทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับ สำหรับลูกที่ห้า นะครับทำการใส่อาหารลูกที่ห้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่หกนะครับลูกสุดท้าย อืม ก็เต็มลำอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่ห้าครับผม ไปต่อกันลูกที่หกครับผม
อะไร ไม่รู้จะใคร
ทำการมัดปากลูกที่ห้าก่อนนะครับผม โอเคเอาลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่หกนะครับผม โอเคจ้าไปต่อกันลูกที่หกนะครับผม ไป โอเคจ้าลูกที่หกลงจอดครับผม ลูกที่หกนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผม ครับขึ้นมาแล้วครับลูกที่หกลูกสุดท้ายนะครับ ลูกที่หกฟาวนะครับไม่มีตัวนะครับผม โอเคจบภารกิจสำหรับวันนี้ หกลูกนะครับ ก็เต็มลำเรืออยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า โอเคครับสำหรับวันนี้จบภารกิจกลับบ้านได้จ้า ก็อีกสองวันนะครับค่อยมากู้นะครับเพราะว่าอากาศหนาว น่าจะไม่ไหวนะครับอุ้ยนี่ก็พอได้นะครับผม เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ไปกลับบ้านได้จ้า